สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันที่ 26 สิงหาคม 2566 นะครับ บ่าวเฒ่าจะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชม อ.ต้นเศรษฐีนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับผม เอฟซีครับ กะถามเข้ามาหลายนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ตาม อ.ต้นเศรษฐีบ่นะครับ ตัวเลขของเพิ่นได้บ่ เอาครับ ต้นไม้คือล้มหน้าบ้านท่านผู้ชม โอ้ย ใส่แมว แมววิ่งผ่านนะครับ บรรยากาศยามเช้าบ้านเรา อากาศท้องฟ้ามืดครึ้มท่านผู้ชมนะ ฝนตก ตกยามคืน ตกสู่คืนพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาตอนกลางคืนตกทั้งคืนนะครับ บ้านนี่ก็ไปเบิ่งต้นกระถางพี่น้อง ได้กระถางมาใส่พลูด่างนะครับ อันนี้ก็ได้มาใหม่นะครับผม ได้มาใหม่นำมาดามครับ ตัวนี้สวยครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะไปเลาะหาเบิ่งต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้มาใส่พอให้มันร่มรื่นเนาะครับท่านผู้ชม พอให้เบิ่ง อันนี้สงสัยแมว คือล้มสนอกนะครับเนาะ อันนี้ต้นอิหยังนี่แหละครับ จำบ่ได้เมื่อวานนี่นะครับผม ครับ ไปเบิ่งต้นไม้มงคล เรียกว่าไม้ประดับนะครับท่านผู้ชม ครับ เอาครับผม เข้าไปฟังนำกันนะครับ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ ปู่สี่ห้าเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายนนะครับท่านผู้ชม ครับ งวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ ปู่เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เอาเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าปู่เน้นปู่เด่นชุดใดนะครับ ก่อนออกเดินทางคือเก่าพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับ ยามเช้าเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ มีเอฟซีถามเข้ามาหลายครับ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ ปู่เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เพิ่งส่งมาให้เช้านี้แหละครับผมนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ ปู่ส่งให้ทั้งชุดบนและก็ชุดล่างนะครับ แล้วก็เลขวิ่ง เลขวิ่งบน เลขวิ่งล่าง แล้วก็ชุดมาครบบนนะครับ งวดนี้ชุด 3 ตัวปู่ก็ให้มานำ แล้วก็ผู้ใดมักออมสินนะครับ ออมสินปู่ก็ให้มานำ ปู่ส่งออมสินมาให้นำครับผม งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ ปูตอนนี้ปูจำพรรษาอยู่อุดรธานีนะครับ ปูว่าจำพรรษาอยู่วัดสังทองนะครับ บ้านดงนาม่วงปูว่านะครับผม อำเภอเมือง ตำบลบ้านขาวนะครับ ตำบลบ้านขาว วัดสังทอง บ้านดงนาม่วง ตำบลบ้านขาว อุดรธานี <coughs> นะครับ ปูจำพรรษาอยู่อุดรนะครับผม ปูก็สบายดีนะครับ เพราะว่ากับมี FC ถามมานะครับ ว่าบ่าวเฒ่านะครับ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ บ่มีตัวเลขของปูบ่นะครับผม ก็เลยได้คุยกับปูครับ ปูก็ส่งมาให้ เพิ่งส่งมาให้เช้านี้นะครับผม เป็นชุดบนชุดล่างนะครับ ชุดมาครบบนนะครับ มาครบบนนะครับ ห้าตัว ห้าตัวมาสามตัวมาสองตัว ชุดมาครบบนนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ ชุดมาครบบนปูให้มานะครับ มี 1 มี 3 มี 5 มี 6 มี 7 นะครับ ปูส่งทางไลน์มาให้บ่าวเฒ่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเนาะ ครับ ชุดมาครบบน มี 1 มี 1 มี 3 มี 5 มี 6 มี 7 เด้อครับ แล้วก็ปูให้เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 1 นะครับ บนวิ่ง 1 นะครับท่านผู้ชม บนวิ่ง 1 นะครับ ชุด 3 ตัว 915 916 นะครับ สองตัวปูก็จับจากในชุดครบบนนะครับ หลักร้อยปูเน้น 9 เด้อท่านผู้ชมเด้อครับ ชุดมาครบบนปูนะครับ มาครบบนมี 1 3 5 6 7 น่าจะมาสองตัวนะครับผม ชุดสองตัวมี 15 16 17 นะครับ 35 36 37 นะครับ ปูเน้นที่ 15 กับ 16 นะครับ กับ 36 37 เน้นอยู่สี่คู่ท่านผู้ชมครับ เน้นอยู่สี่คู่ครับ เน้นๆเลยจะ 16 นะครับ 36 37 นะครับ วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างนะครับ วิ่ง 8 ตัวเดียวนะครับ 8 มาแน่นอน ปูบอกวิ่งล่างวิ่ง 8 นะครับ 86 ครับตัวเน้น 89 ตัวรองนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะให้ท่านผู้ชมได้ชมชุดที่ปูส่งมาให้เด้อนะครับผม อ.ต้นเศรษฐีนะครับ บ้านเฮาฝนตกดีดีท่านผู้ชมครับ พอแต่ค่ำพอแต่มืดมาแม่นโลดนะครับ ทางบ้านฝนตกดีครับ ตกทุกวัน เอาตกช่วงกลางคืนช่วงนี้ เช้านี้ก็ครึมๆอยู่ครับ มืดครึมๆ ท้องฟ้าครึ้มเป็นอบอ้าว เป็นคือฝนจะตกนี่แหละครับ ถ้าบ่ตกช่วงเช้ากลางวันก็ไปตกแลง ตกทุกวันนะครับ เป็นยังไงนะครับ ทาง FC ฝนตกดีบ่นะครับผม ก็เพิ่นถามมานะครับ FC ถามเข้ามาหลายอยู่ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชม มาเบิ่งตัวเลขที่ อ.ต้นเศรษฐีเพิ่นส่งมาให้ครับ เอานี่ครับ ผู้ใดมักออมสินนะครับ จดเอาเด้อ แคปหน้าจอครับ อ.ต้นเศรษฐีนี่ครับ วิ่งนะครับ วิ่งบนล่างวิ่ง 1 ครับ ถ้าออมสินนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ อ.ต้นเศรษฐีให้มา 15 16 นะครับ 15 16 56 3 ตัว 516 นี่ครับ ชุดออมสิน ถ้าชุดวินออมสินคือ 1568 นี่ครับ ผู้ใดมักออมสินนี่นะครับ อ.ต้นเศรษฐีนี่ครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับ แล้วก็ชุดนี่ครับ นี่ก็จะเป็นชุดบนนะครับ ชุดบน แล้วก็ชุดมาครบบนนะครับ นี่ครับ อันนี้ชุดที่เน้น ชุดบนที่เน้นนะครับ เน้นก็จะมี 15 16 17 35 36 37 เน้น 16 36 37 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวนี่ครับ 915 916 นี่ชุดล่างนะครับ บ่าวเฒ่ากะเขียนมาให้แล้วนี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ๆ นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสายตาบ่ค่อยดีนะครับผม อ.ต้นเศรษฐีนี่ครับ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ ชุด 3 ตัวนี่ครับผม ชุด 3 ตัวนี่ครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับ ชุด 3 ตัวครับผม นี่ครับ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ ครบบนนะครับ 1 3 5 6 7 นะครับ วิ่งบนวิ่ง 1 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ วิ่ง 1 นะครับ 3 ตัว 915 916 นะครับ 9 นี่จะเป็นหลักร้อยนะครับ 2 ตัว 15 16 17 35 36 37 นะครับ เน้นที่ อ.ต้นเพิ่นจะเน้นอยู่ชุดนี่ครับ เพิ่นเน้นจะเป็น 16 36 37 นะครับ 15 16 36 37 ครับ ชุดที่เน้นนะครับ วิ่งล่างวิ่ง 8 นะครับ 86 ตัวเน้นนะครับ 89 ตัวรอง แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ <coughs> อ.ต้นเศรษฐีนะครับ ออมสิน ออมสิน 15 ออมสิน 15 16 56 ครับ 516 เด้อ ผู้ใดมักออมสินแคปหน้าจอครับ นี่ออมสินนะครับ ออมสินของ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ อันนี้เป็นชุดรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ แคปหน้าจอครับ ชุดบนชุดล่างครับท่านผู้ชมนะครับผม อาจารย์ส่งมาให้ด่วนๆ ตอนเช้าเลย อ.ต้นเศรษฐีปู่ 45 นะครับ อาจารย์เพิ่นว่าเน้นเลยนะครับ 16 งวดนี้ 16 36 37 นะครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ครับ อาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้ด่วนๆ นะครับ อาจารย์มาฟ้าวหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ เพิ่นย้ำเลยชุด 15 16 36 37 นี่ครับ หาไว้โลดนะครับ เพิ่นย้ำกับบ่าวเฒ่านะครับผม แล้วก็ชุดล่าง 86 ล่างวิ่ง 8 บนวิ่ง 1 นะครับผม สำหรับผู้ใดมักออมสินจดเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ออมสิน ออมสินนี่วิ่ง 1 คือกันครับ ออมสินนี่ครับ 15 16 56 นะครับ สำหรับออมสินครับ ผู้ใดมักออมสินนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ วิ่ง 1 15 16 56 นะครับ สามตัว 516 นี่สำหรับออมสินท่านผู้ชมนะครับ รัฐบาลไทยปู่ก็ย้ำมาแล้ว หาไว้เลยนะครับ 15 16 36 37 นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ครับ เพื่อมารางวัลใหญ่นะครับท่านผู้ชม และก็ล่างวิ่ง 8 นะครับผม ล่างวิ่ง 8 มาแน่นอนนะครับ ปู่เพิ่นย้ำเลยงวดนี้ มั่นใจ มั่นใจคักงวดนี้ ปู่เพิ่นว่า 86 นะครับ 86 ตัวเน้น 89 ตัวรองเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ สำหรับผู้ใดที่รอ อ.ต้นเศรษฐีนะครับ เพราะว่าถามกันเข้ามาหลายนะครับผม เอฟซีทั้งช่องก็ถามเข้ามาหลายว่าบ่เห็นตัวเลขของ อ.ต้นเศรษฐีเลยนะครับ ปู่เพิ่นเพิ่งส่งมาให้ตอนเช้านี้นะครับพี่น้องครับ เป็นชุดล่างชุดบนนะครับผม ปู่เพิ่นก็ว่างวดนี้มั่นใจครับ ชุด 3 ตัวปู่ย้ำมาครับ 915 916 ด้วยครับ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว บนให้วิ่ง 1 นะครับ วิ่ง 1 ครับ ถ้าชุดมาครบบนปู่จะมี 1 3 5 6 7 ครับ ชุดมาครบบน อันนี้วิน จับวินเลยนะครับ แต่ว่าปู่ก็จับให้อยู่ ปู่จับคู่ให้หกคู่นะครับ 15 16 17 35 36 37 นะครับ ปู่เน้นที่ 15 16 36 37 นะครับ ปู่ว่าหาไว้เลยนะครับท่านผู้ชม เอา ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อนะครับผม ครับ จะได้ออกเดินทางนะครับท่านผู้ชมครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สู่คนครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนเด้อครับ ที่สำคัญให้เฮงๆนะครับ ให้ได้โชคนะครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ